MONOMAX จัดให้แล้วนะคะคุณผู้ชมกับภาพยนตร์สนุกสนานคลายเครียดนะคะ กับอีสานตุ๊ดซี่ Part 1และ 2 ค่ะ กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันไม่หยุดเลยค่ะ กับภาพยนตร์สุดฮาอีสานตุ๊ดซี่ Part 1และ Part 2ที่ทาง MONOMAX เนี่ยจัดมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันถึงที่ เพื่อบริหารกรามให้แข็งแรงกันนะคะ เพราะความสนุกสนานของเรื่องนี้บอกเลยว่าเกินร้อยจริง ๆ ค่ะ จนเกิดเป็นไวรัลนะคะ มีมีมมากมายในโซเชียลเลยตอนนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ จนเรียกว่ามงลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับยอดวิวที่ถล่มทลาย สามารถติดตามรับชมความสนุกสนานและเฮฮาไปกับเหล่าแก๊งตุ๊ดซี่ได้แล้ววันนี้ทาง MONOMAX ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ขอฝากบอกอีกนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมว่าระวังจะขำกันจนกรามค้างนะคะ
เออแม่ได้ข่าวว่าโตเตนี่มีหมูยุงเทพมันบ่ชื่ออย่างนะ
แคมปัสครับ
ชื่อ เออแคมปัส
กว้างๆปากกว้างๆกว้างอีกอีกนิดนึง
อีมิดแบงคอกนั่นน่ะเขาคือว่ามันเป็นตูเก่งคักแท้ ตูเก่งจ้ามันเป็นตะคิ้วบ่ถามมึงดู
นึกว่ากระเทยเพิ่งโดนข่มขืน
และ Miss LGBTQ+ ในค่ำคืนนี้ได้แก่
รับชมได้ที่แอป MONOMAX ที่เดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android MONOMAX มีภาคไทยครบทุกเครื่อง